ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกาแฟร้านหนึ่ง ในพัทยานะฮะ ร้านกาแฟร้านนี้ชื่อนิทาน Coffee Tail แปลว่าอะไรก็ไม่รู้อะเป็นหางกาแฟหรือเปล่า tail คือหาง เป็น ร้านหางกาแฟหรือเปล่า ไม่ใช่ อันนี้บรรยากาศพวกเรา กลายเป็นตากล้องซะแล้วตอนนี้ ไปดูกันดีกว่าข้างในมีอะไร แม่ ทางเข้าก็จะ อ่าทางเข้าไม่ง่ายเราไม่ไปฮะเราไปทางเข้ายากๆนี่ทางลาดสำหรับคนพิการก็มี อ่า อ๋อพี่ปุ๋มเปิดประตูให้หน่อยดิ ให้พี่ปุ๋มเปิดประตูให้นี่ เอาไปแล้ว ดันเข้าหรือดึงออกเอาดึงออกนะฮะโอ้โห บรรยากาศเป็นไงฮะ แหมบรรยากาศกาแฟ มีสายพันธุ์กาแฟและชามากมาย อ่า
ที่แบบบรรยากาศได้ดี
บรรยากาศเป็นไง ร่มรื่น
เช็คอินตรงนี้นะ
โอ้ อันเนี้ย มีเดียมอ๋อเป็นเม็ดเล็ดกาแฟ อืม สุดยอด บรรยากาศเป็นไงฮะ เอามุมกว้างๆดีกว่า ดูภาพกว้างๆกันหน่อย อือหือ อยากสั่งกาแฟอยู่ฮะแต่คนเยอะมาก โอ้โห ขอดูเค้กใกล้ๆ โอ้โหน่ากินมาก
เป็นทั้งหมดสี่แก้วนะคะลาเต้เย็นสองแก้วไม่หวานเลย แล้วก็เป็นเกี๊ยวคาราเมลหวานน้อย
ดูบรรยากาศเราโอ้โห โซนกว้างโซนกว้าง โอ้บรรยากาศก็ดี โอ้ อุ้ยอันนี้ อันนี้คั่วกาแฟเหรอ โอ้โห คั่วสด อันนี้ก็ถ่ายรูปไป สุดยอด นี่ก็กำลังคั่วกาแฟนะครับ คั่วแบบถังใหญ่ขนาดนี้เลย
มีอะไรใช่ไหม
โอ้โห ถ่ายลืมถ่ายฮะ เหลือครึ่งแก้ว แต่ก็ยังอุตส่าห์ถ่ายมา โอ้โห บรรยากาศทุกคนตอนนี้กำลังสนุกมาก
เมื่อกี้ถ่ายไปเป็นร้อยได้ภาพบ้างไหมอ่ะ
ได้ได้หลายภาพอยู่ อันนี้ม้าบินนะกลายเป็นซากม้าไปแล้ว enjoy มากครับกับชีสเค้กและ เครปเค้กสตรอเบอรี่ นี่ กับบรรยากาศ โรงคั่ว